คุณปรีชาเนี่ยได้เป็น ผู้มีบทบาทได้สร้างเว็บไซต์ ที่ชื่อว่า visitsurin.com นะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณค่ามาก สำหรับคนไทยที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษนะ ถ้าพอคลิกเข้าไปเนี่ย พอมันมีข่าวสำคัญสำคัญที่เราพอจะรู้จากภาษาไทยแล้วเนี่ยถ้าเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ศัพท์ไหนที่เราไม่รู้เนี่ยลากลงไปเอาลากเมาส์ไปใส่เลยเนี่ยมันจะแปลภาษาอังกฤษให้เลย แปลให้เลยแล้วก็เป็นเว็บที่ คนไทยหลายๆคนที่ได้เติบโตในการเรียนภาษาอังกฤษจากเว็บตัวนี้ แล้วก็เป็นคุณูปการที่ทำถ้าพูดถึงว่าระดับความรู้ที่เรียนในระบบก็แค่ป.7 นะซึ่งถือว่า เป็นตัวอย่างที่แสดงเห็นว่าบุคคลซึ่งไม่หยุดยั้งการใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแง่มุมที่อยากจะฝากพวกเราด้วยโดยเฉพาะ ลูกหลานที่มีความรู้สูงๆอ่ะ ถ้าเราหยุดการศึกษาเมื่อไหร่เนี่ยก็หมายถึงหยุดใฝ่รู้ใฝ่เรียนเมื่อไหร่ก็เท่ากับ จบของการเติบโตทางสติปัญญา ฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีวันไหนที่เราจะหยุดยั้ง หลวงพ่อเมื่อมาบวชใหม่ๆเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเดินท่อมๆสะพายบาตรสะพายกลด เดินไปอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยจำได้ว่า จิตมันคิดว่าถ้าเพื่อนมาเห็นเราอยู่ขณะเนี้ย เราจะอายไหมเราจะรู้สึกยังไง นะ แล้วมันก็ กล้าๆกลัวๆนะนึกว่าถ้าใครมาเห็นเขาคงบอกเราเนี่ยเป็นคนตกอับแล้วใช่ไหม มาบวชพระนี่ก็เพราะว่า คนมีทุกข์คนไม่ประสบความสำเร็จมาทำอย่างนั้น แต่ว่าขณะที่เราเจริญสติมีสติ มันทันการเนี่ยมันก็บอกว่า อันนี้แหละเป็นชีวิตประเสริฐ เป็นชีวิตที่กินน้อยใช้น้อย เบียดเบียนสังคมน้อยที่สุดแต่วันเวลาที่มีอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย เราเจริญสติภาวนาแล้วเราก็ทำให้คนมีสติปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเป็นการแสดงให้เห็นว่า บรรดาที่คนที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเนี่ยเป็นบุคคลชั้นนำในเชิงสติปัญญา ที่เป็นมีบทบาทนำ ในกิจกรรมต่างๆในเหลี่ยมมุมที่เขาถนัด แล้ววันนี้ก็เหมือนกันก็เนี่ย โยมตุ๋ยเนี่ยก็สมัยก่อนเขาเป็นนักดนตรี นะเป็นมือคีย์บอร์ดของวงดนตรี ลูกทุ่งสัจธรรมนะ แล้วก็วันนี้ก็ทราบว่าเขาก็ยังทำกิจกรรม ทำเรื่องราวที่ดีๆนะแม้ว่าจะทำธุรกิจเพื่อการอยู่รอด นะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จิตวิญญาณของ คนที่ใฝ่ดีใฝ่คุณค่าของชีวิตยังมีอยู่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ก็เป็นคนให้แนะนำให้นิมนต์หลวงพ่อไป ปาฐกถาแล้วก็ไปทำหน้าที่ แล้วเสร็จแล้วก็ถึงกลับมาแล้วก็ได้มาที่นี่ ก่อนจะถึงที่นี่ก็ จนค่ำ แต่ระหว่างทางก็เหมือนกัน เราก็มีชาวต่างประเทศเนี่ยขับรถให้นะ คืออายุมากกว่าหลวงพ่อ3 อาทิตย์ ก็เลยบอกเฮ้ย อยู่เป็นพี่ชายฉันแล้วกันอายุมากกว่าถ้าพี่ชายคนโตก็ต้องดูแลน้อง <laughs> จ้ะ คืออันนี้ก็เขาค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของการศึกการศรัทธาพระเจ้านะ แต่พอ หลวงพ่ออธิบายเรื่องว่าพระเจ้าในความหมายที่ควรเป็นคืออะไร ก็คือเป็น the oneness เป็นหนึ่งเดียว คือ we are the same นะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน คือทุกคนเนี่ยมีตาสองตาก็เพื่อดู มีหน้าที่ดู มีหูสองหูก็มีหน้าที่ฟัง ไม่ต่างกันเลยมีปากหนึ่งปากก็กินกับพูด นะมีจมูกสองรูก็หายใจกับดมกลิ่น ไม่ต่างกันเลยเป็นหนึ่งเดียว แต่ต่างกันเมื่อไหร่ต่างกันเมื่อเราให้ค่าของเสียงให้ค่าของรูปให้ค่าของกลิ่น ว่ากลิ่นนั้นเราชอบหรือไม่ชอบเนี่ย เพราะฉะนั้นด้วยคำอธิบายอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนคำว่า God เนี่ยมาเป็นคำว่า oneness the one เนี่ย ทำไมเราจึงได้เจอกันทำไมเราจึงได้พบกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่อง accident แต่เป็นเรื่องที่มันเป็น coincidence หรือว่ามันเป็นเหตุที่ปัจจัยได้ทำไว้ก่อนแต่ว่าวันนี้ก็เหมือนกับเป็นโอกาส แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันโอวาทปาติโมกข์เป็นวัน มาฆบูชา แล้วก็เป็นวันเหมือนกับจะเริ่มต้นชีวิตความรักของลูกชาย ฉะนั้นในพุทธศาสนาพูดว่ายังไงความทุกข์เกิดจากการเกิดใช่ไหม การเกิดนั้นก็ มัน มิติการเกิดสำคัญเนี่ยพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้แต่ว่าวันนี้จะไม่พูดตรงนั้น แต่จะบอกว่า <coughs> การเกิดมาได้สภาพเป็นมนุษย์เนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่เอากระดูกสันหลังตั้งตรงกับแผ่นดิน ในเรียกว่าทางกายภาพเนี่ยกระดูกสันหลังตั้งตรงกับแผ่นดิน ทำให้เราเกิด แรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาของสมองเนี่ยมันเกิดแวคคูอัม ในสมองแล้วก็ทำให้เกิด third layer สมองชั้นที่3เนี่ยที่มี convolution มีกลีบสมองและเป็นที่ตั้งของหน่วยความจำหรือเป็น hard drive ของสมอง ในปัจจุบันนะ ฉะนั้นเนี่ย แต่ก่อนหลวงพ่อก็เคยรู้สึกนะตอนที่โยมแม่แกชอบดื่มเหล้า เราก็ รู้สึกว่าจะไม่เอาละดื่มเหล้าแต่ว่า วิถีชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องไปเรียนบางทีเราไม่ชอบสิ่งนี้นะ อาจจะต้องมีจังหวะบางเวลาที่เราไปเรียน มันจึงมีบอกว่า <coughs> ถ้าคนที่มีปรีชาญาณเนี่ยก็ไปเรียนเรื่องไม่ดีน้อยหน่อย แต่มีข้อสังวรที่จะทำในสิ่งที่ดี ให้เร็วแก้ไขตัวเองให้เร็ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมบัติอันล้ำค่าของการเกิดมาได้สภาพเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ในภูมิของเทวดา และอบายภูมิตรัสรู้ไม่ได้ ตรัสรู้เฉพาะในภูมิมนุษย์เท่านั้น ภูมิมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นถามว่าคุณเป็นมนุษย์แล้วหรือยัง ภาษาไทยนี่ชัดเจนนะเขาบอกว่าคุณเป็นคน คนคืออะไรคือคนที่ยังปนกันอยู่ บางขณะก็เป็นเดรัจฉาน นะบางขณะก็เป็นสัตว์นรก บางขณะก็เป็นเปรต นะบางขณะก็เป็นอสุรกาย นะบางขณะก็เป็นเทวดา ในคนเนี่ยปนกันใช่ไหม แล้วเป็นมนุษย์มีคุณสมบัติอะไร เป็นมนุษย์ท่านบอกว่าต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อย3ข้อ ข้อที่1ต้องเป็นบุคคลที่มีความสงสัยในคุณค่าของชีวิตว่าชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราทำคุณงามความดีหรือ เราได้ทำคุณค่าในการเป็นมนุษย์เพียงพอไหม สิ่งที่เราคิดว่าได้แล้วมันดีจริงหรือเปล่า นี่ต้องสงสัยแล้วก็ความสงสัยเนี่ยทำให้เราใฝ่รู้ใฝ่เรียน นี่คือข้อที่1 2ต้องตั้งไว้ในใจว่าเมื่อมีผู้รู้ชี้ว่าสิ่งนี้เป็นคุณ สิ่งนี้เป็นโทษ พิจารณาแล้วเห็นตามนั้นจริง ต้องรีบทิ้งสิ่งเป็นโทษทันทีแล้วรีบทำสิ่งเป็นคุณทันทีเธอก็จะได้สิ่งที่เป็นสาระแก่ชีวิต ข้อ2นะ ข้อ3ก็คือต้องมีศีลห้า ศีลห้าหมายถึงว่าต้องมี ตาหูจมูกลิ้นที่เห็นแล้วได้ยินแล้วเนี่ยมันหนักแน่น ไม่เสียอารมณ์ง่ายๆนะ ยิ่งไม่พูดอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความบาดหมางนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตาเห็นแล้วเห็นอะไรก็ผิดหมดคนนั้นพูดแล้วก็ไม่เข้าหูเลย อันเนี้ย แสดงว่ายังไม่มีศีลยังไม่หนักแน่น พูดภาษาสมัยใหม่ก็เลยไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ฉะนั้น วันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นวันตั้งต้นเนี่ยที่เธอคิดจะครองรักกัน หลวงพ่อก็ต้องบอกว่าเธอทั้งสองจะต้องตั้งอยู่ในฐานะที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ยิ่งเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต นะ คือหลวงพ่อถามนะคนได้ปริญญานะถามว่า ลองอธิบายมาที่คุณสมบัติของความเป็นบัณฑิตมีกี่ข้อ เหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนมีคุณภาพยังไงถ้าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยสักตัวหนึ่งเราต้องการคุณภาพแบบไหนเราต้องอธิบายได้ว่า CPU เท่าไหร่ที่เราต้องการ นะแรมเท่าไหร่ถูกไหมฮาร์ดไดรฟ์เท่าไหร่เนี่ยเราต้องอธิบายได้ เราต้องอธิบายคุณภาพเราให้ได้ว่าเราเป็นบัณฑิตเนี่ยมีคุณภาพยังไง แล้วคำถามนี้นะเจ๊งร้อยทั้งร้อยเลย ร้อยทั้งร้อยเลยนะตอบไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยถามตัวเองว่า คำว่านักปราชญ์กับบัณฑิตเนี่ยมันเหมือนกันต่างกันยังไง ก็ยังไม่รู้เลย นักปราชญ์คำว่าปราชญ์เนี่ยมันพ้องเสียง ปราชญ์ปอสระดอเด็กหมายถึงว่าปาดสิ่งที่ไม่ดีออกแต่ว่าสมมติว่าไอ้นี่มันเน่าใช่ไหมปาดทิ้ง เราจะเอาแต่ไอ้สิ่งที่ดีดี เพราะฉะนั้นนักปราชญ์เนี่ยหมายถึงว่าผู้ที่ฟังแล้วเนี่ยมันเป็นนามธรรมเขาจึงใช้พ้องเสียงในรูปนามธรรมว่านักปราชญ์คือคนฟังแล้วสามารถ เลือกคัดเอาแก่นได้ ทิ้งเปลือก เอาของแท้ทิ้งของเทียมนะ เอาสาระนะเอาเนื้อหาไม่เอารูปแบบ ที่ มันเป็นเปลือกอะ ฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ก็ต้องฟังเป็นก่อน ไตร่ตรองเป็นแยกแยะเป็นก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องแยกแยะพฤติกรรมของตัวเองได้เข้าใจตัวเองได้ นะแล้วก็มองคนอื่นได้ถูก บัณฑิตคืออะไรคือผู้รู้แจ้ง ผู้รู้แจ้งรู้จริงนะเพราะฉะนั้น ความรู้มีอยู่4ขั้น รู้จำรู้จักระบบการศึกษาทั้งหมดเนี่ยเป็นพวกปัญญาก๊อปปี้ คือจำก๊อปปี้มา ส่วนใหญ่ แต่ถ้าเธอยังไม่ผ่านการรู้แจ้งยังไม่ใช่การรู้จากภายในจิต แล้วก็รู้จริงจากข้างในเนี่ยมันยังไม่มั่นคงหรอก งั้น ถัดไปบอกว่าอัตตสมาปณิธิจะการตั้งตนไว้ชอบ การที่เรามีโอกาสได้พบกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะแล้วเป็นเรื่องที่ เหมือนกับว่าเราได้มีบุญมีกุศลหรือว่ามีอดีตกรรมร่วมกันมาจึงได้มาเจอกัน แต่การที่จะสร้างผลต่อไปเนี่ย ต้องเป็นเรื่องของแต่ละคนว่าตั้งจิตไว้ถูกไหมเช่นตั้งจิตไว้ว่า นะการที่เราจะมีว่าอย่างหนูจะมีแฟนสักคนเนี่ยมันไม่ได้คนเดียวนะมันได้หลายคนนะ มันได้ทั้งหลวงพ่อมาด้วย นะได้ทั้งหลายๆคนที่เป็นผู้รู้เข้ามานะอย่างเนี้ยพอได้มีรู้จักคนนั้น หลวงพ่อก็โม้กับเพื่อนฝรั่งนะคนหนึ่งชื่ออาโนเป็นชาวเยอรมันเนี่ยบอกเฮ้ยอยู่มาเมืองไทยนะอยู่ได้ฉันเป็นเพื่อนดีคนเดียวเนี่ยเธอสามารถมีเพื่อนดีทั่วประเทศไทย นะเพราะว่าที่ไหนที่เราไปเนี่ยเรามีเพื่อนดี
อยู่แล้วแหละพี่อยู่แล้ว นี่เก็บรูปก่อน
เรามีเพื่อนดี เพราะว่าคนที่จะคบกับเราเนี่ยเป็นคนดีเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าโดยส่วนตัวของหลวงพ่อแล้ว ฐานะที่เป็นอยู่เนี่ยมันจึงพูดได้มากเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ได้ ทำอะไรเพื่อตัวเอง หลวงพ่อสร้างวัดก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองสร้างทิ้งไว้ก็คนอื่นมาใช้ วันหนึ่งอาจจะมีพระอรหันต์เกิดในดินแดนที่หลวงพ่อสร้างไว้ใครจะรู้นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ ที่พูด โยงให้เห็นว่าการที่เราได้กลับมาพบกันอีกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทีนี้วันนี้นี่เป็นวันมาฆบูชา เราก็มาตรวจสอบคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระองค์สรุป คือคำสอนพุทธศาสนาเนี่ย วันมาฆบูชาเนี่ย พูดกันเยอะ ถูกอ้างอิงเยอะ ว่าคำสอนพระเจ้าคือไม่ให้ทำบาป ให้ทำกุศลทำบุญทำกุศล แล้วก็การทำใจให้บริสุทธิ์เนี่ยจะถูกอ้างกันเยอะก็เป็นคำสอนในนี้ นะแต่ตัวจริงเนี่ยมันมีกระบวนการสอนที่สมบูรณ์แล้วถือว่าเป็น รากฐานคำสอนของพระพุทธศาสนา เริ่มต้นด้วยบาทคาถาที่ว่า ขันติปรมังตโปติติขาขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง หมายความว่าคุณธรรมที่เราจะนำเราไปสู่ความสำเร็จเนี่ยก็คือขันติความอดทนอดกลั้นเนี่ย ถ้าเราขาดเสียซึ่งความอดทนอดกลั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้เธอทั้งหลายก็พิจารณาดูย้อนกลับไปดูว่าการที่เราสำเร็จในเรื่องการศึกษาก็ดีในการงานก็ดีในเรื่องอะไรต่างๆก็ดีต้องอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ยากทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นงานหนักไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ที่เราชอบไม่ชอบเนี่ย มันจึงจะทำให้เราผ่านด่านไปได้คุณธรรมอันนี้นะ วรรคที่สองเขาบอกว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง จุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตพึงตั้งไว้ที่นิพพาน ก็คือความสงบร่มเย็นของจิตใจ ในการงานใดๆที่เราทำแต่ละวันเนี่ย เราต้องนึกเสมอว่า จุดหมายสูงสุดก็เพื่อผ่านไปสู่ความร่มเย็นทางจิตใจ นะมันว่าจะมีความยุ่งยากมีปัญหามีอะไรก็ตามปัญหาทั้งหลายเนี่ยเป็นโอกาสที่ทำให้เราพัฒนาสติปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีวิชั่นต่อปัญหาให้มันถูกต้อง สิ่งที่เป็นปัญหานั้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้แต่ว่า หลายคนว่าอย่างนั้นทำไมต้อง มีแต่คนที่มัน ยากนะที่จะจัดการจะทำความเข้าใจเนี่ยเราก็บอกว่า ฟ้าดินคงจะเห็นว่าเรา มีคุณภาพมั้ง จึงส่งเรื่องราวที่มันยากมาให้เราทำ คือเรื่องง่ายๆคนมันชอบทำไปหมดแล้ว ใช่ไหมแต่เรามีทัศนะให้ถูกว่าเรื่องยากถ้ามันตกมาถึงมือเราแสดงว่าเรา ต้องพัฒนาสติปัญญานะเหมือนอย่างเช่นว่า คงได้รับไปว่าจะไปแก้ปัญหาไปช่วยทำงานที่บริษัทเนี่ย ก็แสดงว่ามันมีเรื่องยากที่ต้องให้เราแสดงพลานุภาพของสติปัญญาอันนี้ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ถูกต้องนะมันกลับเป็นเรื่องน่าสนุกเป็นเรื่องที่ท้าทาย แสดงถึงว่าถ้าเรามีคุณภาพมันก็ฝ่าด่านพวกเหล่านี้ไปได้ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น ความตั้งไว้ในจุดสูงสุดเนี่ยการงานที่ได้ทำก็ตามเนี่ยต้องตั้งไว้ที่ว่าผ่านด่านแล้วต้องใจตัวเองต้องสงบเย็นลึกซึ้งยิ่งขึ้นในเรื่องเหล่านี้ ใช่ไหม แล้วบาทคาถาต่อไปเราบอกว่านาหิปภาชิโตปรุปชาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย นะ อันนี้สองบาทคาถาเนี้ยก็เลยมาแปลเป็นความหมายทั่วไปว่าชาวพุทธนั้นต้องเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราตระหนักในความเป็นชาวพุทธหมายถึงว่าคำพูดก็ดีการกระทำก็ดี ไม่เบียดเบียนตนเองนะแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเช่นว่าไม่เบียดเบียนตนเองคืออะไรคือไม่ให้ความคิดจิตใจเนี่ยมันเบียดเบียนกายมากเกินไป กายกับใจเนี่ยมันต้องกลมกลืนกัน เป็นหนึ่งเดียวไม่ขัดแย้งกันใช่ไหมร่างกายมัน เหนื่อยก็ต้องรู้จักพักนะ ความคิดเนี่ยมันก็ต้องรู้จักให้เวลาให้โอกาสกับมัน อย่างนี้เป็นต้นนะ สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนังธรรมเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันนี้ เป็นทิศทางการพัฒนาจิตก็คือเว้นจากการทำบาป แล้วทำบุญทำกุศล เรียกว่าทำบุญให้ได้กุศล บางคนถามบอกว่าเราไปทำบุญแล้วมันได้บุญ เขาบอกถ้าได้บุญเนี่ยหมายถึงว่าได้บุญวาสนาคือทำแล้วมันได้เช่นว่าทำบุญแล้วกลับมาร่ำรวยขึ้น การงานคล่องตัวขึ้นนะหรือกลับมาถูกหวยพวกนี้นะเรียกว่าได้บุญวาสนาทำแล้วมันได้ในภพในชาติปัจจุบัน แต่ถ้าทำแล้วได้บุญกุศลหมายถึงกุศลหมายถึงความฉลาด ฉลาดคืออะไรฉลาดเข้าทางของคำสอนพระเจ้าก็คือว่า ยิ่งรู้ก็ยิ่งตัวตนก็ยิ่งเล็ก ตัวตนเล็กเท่าไหร่เนี่ยก็จะไม่เป็นทุกข์ถูกไหม อันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูก็ทุกข์ อันนั้นก็ของกูก็ทุกข์ฉะนั้นเนี่ย ฉลาดทางพุทธศาสนาหมายถึงฉลาดในการเห็นความเป็นตัวเป็นตน นั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนี่เรียกว่าฉลาดทางพุทธศาสนา นะแล้วอันที่สุดท้ายก็คือการทำใจให้บริสุทธิ์คือการบำเพ็ญภาวนา ที่จะต้องชำระใจซึ่งมันก็เป็นเรื่องละเอียดนะพุทธศาสนาเนี่ย สามารถตอบได้ว่าทำไม คนคนหนึ่งเนี่ยเห็นหน้ากันแล้วชอบไม่ชอบไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นเรื่องของการสะสม สัญญาจำไว้ แล้วมันก็มาแสดงตัวในขณะที่พบ กับสัญญาใหม่แต่ว่าสัญญาเก่านี่มันจะขึ้นมาทำงานด้วยร่วมกันเป็นภาษาทางจิตนะพระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ดีมาก นะเข้าใจดีมาก แล้วก็อธิบายได้ว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดามันมีอะไรที่มันสะสมอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะ สุดท้าย <coughs> พระเจ้าก็วางวินัยไว้6ข้อนะ อนุปวาโท อนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายได้ชื่อว่าศีลการสำรวมกายวาจาได้ชื่อว่าศีล นะ สองข้อนี้ได้ชื่อว่าศีล ปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์ก็คือว่า ต้องกลับมาสู่จิต เวลาจิตมันไหลออกไปเวลาเราฟังเสียงแล้วก็ไหลไปตามเสียงนั้น เห็นรูปไหลไปตามรูปนั้นก็ต้องปฏิก็คือกลับมาอยู่ที่แดนแห่งโมกขะก็คือมาอยู่ที่ใจ นะเรียกว่ากลับมา เรียกว่าชำระจิตของตนให้สะอาดนะ ปาติโมกเขจะสังวโรแต่ว่าที่พระก็อธิบายก็บอกว่าพระปฏิบัติวินัยปาติโมกข์227ถูกต้อง ซึ่งมันไม่ใช่แก่น ที่ถูกต้องอันนั้นเป็นวินัยข้างนอก วินัยภายในจิตก็คือพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยจิตมันไหลออกก็ กลับมาสู่มารู้สึกตัวมามีสติรู้สึกตัว ทุกครั้งพอมันรู้สึกตัวมันก็จุดการไหลออก เรียกว่าปฏิการกลับมา แดนแห่งการรู้แจ้งนะ มัตตัญญุตาจะพัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคนะการบริโภคปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย สี่อย่างนี้เรียกว่าต้องรู้จักประมาณ นะมาประมาณแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามันมีปัจจัย5มีรถยนต์มี credit card มีอะไรเป็นปัจจัยที่5นี่ก็เป็นการพูดของคนสมัยใหม่ แต่ว่า ถ้าเราประมาณในการบริโภครู้จักอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค แล้วก็ใช้มันพอเหมาะพอดีเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนโลก คนที่ไม่เบียดคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย ก็ย่อมเป็นคนที่มีคุณภาพอยู่ในตัวอยู่แล้วนะไม่บริโภคเกินคนอื่นเกินไป ใช่ไหม ปันตัญจะสยนาสนังการรู้จักนอนรู้จักนั่งในที่อันสงัด นั้นชาวพุทธเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จักอยู่คนเดียวใช่บ้าง เพื่อจะได้มีเวลาดูจิตดูใจตัวเองนะ ก็ คิดว่าอย่างที่กรณีคุณแม่เนี่ยที่มีโอกาสอยู่คนเดียวนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเรามองในมุมหนึ่งนะ เป็นโอกาสได้เราได้ทบทวนเรื่องราวในชีวิตอะไรเป็นคุณเป็นค่าเราจะได้พัฒนา อะไรที่มันยังพร่องอยู่เราอยู่คนเดียวไม่เป็นเนี่ย ก็ต้องทุกข์เพราะฉะนั้นมันต้องรู้จักอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวนั่งนอนในที่อันสงัด คนสมัยใหม่ทุกวันนี้อยู่คนเดียวไม่เป็นต้องเอาวิทยุเป็นเพื่อนเอาโทรศัพท์เป็นเพื่อนเอาสารพัดเป็นเพื่อนแหละ ดังนั้นเนี่ยก็จึงห่างไกลจาก พฤติของชาวพุทธโดยทั่วไปที่พระเจ้าวางไว้ <coughs> อาทิจิตเตจะอาโยโค ข้อสุดท้ายนะ ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งก็คือ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เธอจะยึดถือเอาไว้เป็นของตัวได้ แม้แต่ร่างกายนี้ก็ยังต้องส่งคืนแก่แผ่นดิน ดินแม่ธรณีน้ำไฟ ส่งคืนกลับหมดไม่ได้อะไรเป็น เราจะบอกว่าเราเป็นเจ้าของบ้านเป็นอะไร เป็นเจ้าของรถเป็นเจ้าของงานอะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นของสมมุติโลก แต่สิ่งที่จะเป็นได้มีได้เนี่ยก็คือสติปัญญา และสิ่งนี้ถ้าเธอมีแล้วเนี่ยใครก็มาแย่งไม่ได้ นะจริงไม่จริงไง เหมือนแต่ก่อนเราขับรถไม่เป็นใช่ไหม มีคนมาสอนเอ้า ตุ้ยขับรถนะ เดี๋ยวผมสอนนะ หลวงพี่สอนขับรถเป็นแล้วบอก อีก10 ปีต่อมามาบอกตุ้ย ตั้งแต่วันนี้เอาความรู้นั้นกลับมาคืนให้หมด แล้วเลิกขับรถเป็นนะทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำไม่ได้หรอก สิ่งเดียวสิ่งใดที่เราฝึกแล้วเราทำเป็นแล้วเนี่ย มันกลายเป็นความรู้ของจิต นั่นแหละเรียกคืออริยทรัพย์ที่ไม่มีใครมาแย่งยื้อได้ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นการเฉพาะตนนะ หมายถึงว่าที่เธอเกิดมาในโลกเนี้ย เป็นโอกาสที่เธอรู้สิ่งนี้แล้ว แต่เธอก็ไม่ใช้โอกาสนี้นะ ทำประโยชน์กับจิตวิญญาณของเธอก็พลาดผิดไป ยิ่งโดยเฉพาะถ้ามองคนส่วนใหญ่นะ เขาไม่มีโอกาสได้ฟังอย่างนี้เลยซ้ำไป นะ เพราะฉะนั้น น่าสงสารนะ ที่ชีวิตเกิดมา ทำงานหนักตลอดชีวิตแต่ไม่ได้ใช้เงิน แล้วเงินที่ใช้ก็ไม่ได้สร้างอะไรที่เป็นเรื่องราวของสติปัญญา ดังนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามองโลกนี้มันเป็นอีกคนละวิชั่นคนละมุมมอง ฉะนั้นเนี่ย วันนี้เป็นวันมาฆบูชาพระเจ้าประกาศคำสอนที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นการชี้ ลักษณะสำคัญของพุทธศาสนา และชี้ว่า ศาสนานี้มีความต่างจากศาสนาอื่นยังไง หลวงพ่อเทียนซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยบอกว่า ตัวคนทุกคนนั่นแหละคือศาสนา ศาสนาไม่ใช่วัดวาอาราม ไม่ใช่วินัย ไม่ใช่ ประเพณีธรรมเนียม แต่ตัวคนทุกคนนั่นแหละคือศาสนา ด่าคนก็ด่าศาสนา ท่านว่าอย่างนี้นะ ท่านเป็นแค่ อ่านหนังสือไม่ออกนะ แต่ท่านบรรลุธรรม แล้วท่านก็มาเทศอย่างเงี้ย นะ ซึ่ง คนที่นั่นก็ฟังแทบไม่เข้าใจว่าทำไมตัวคนจึงเป็นศาสนา คนทุกคนเนี่ยแหละคือศาสนา ก็คือตัวคนนั่นแหละทำดีทำชั่ว ด่าคนว่าคนก็เอาดีเอาชั่วเนี่ยไปเป็นมาตรฐานในการวัด ใช่ไหม แต่ท่านบอกว่านั่นยังไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสติปัญญา เป็นผู้ที่มีสติปัญญา แล้วทำใจของตนให้อยู่เหนือดีเหนือชั่วได้ นะเหนือบุญเหนือบาปเหนือดีเหนือชั่ว เหนือถูกเหนือผิด ก็หมายถึงว่าเห็นได้เห็นถูกเห็นผิดเห็นดีเห็นชั่ว ดียังไงก็รู้ ชั่วยังไงก็รู้นะ แล้วก็เข้าใจ แต่ว่าสำหรับตนเองแล้วก็วางอยู่เหนือ นะ ก็คิดว่าวันนี้ที่พูดให้ฟังเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์นะแล้วก็ พอดีคุณปรีชาว่า ไหนๆอาจารย์มาทั้งทีเนี่ย ทำประโยชน์หน่อยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ บันทึกในสิ่งที่จะพูดเพื่อจะบอก กับเหมือนกับครอบครัวนะเดียวกันนะ เรามาที่เรียกว่าใกล้ชิด สิ่งที่เป็นสิ่งที่มีสมบัติเป็นสิ่งล้ำค่าเราต้องให้ใคร ก็ให้ตัวเองก่อนแล้วก็ให้คนใกล้ชิดนะ ให้คนที่เรารักนะแล้วก็ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้เติบโต แล้วเมื่อคนที่เรารักนั้นได้รับความรู้ได้ประสบการณ์แล้วก็เขาก็จะกลายไปเป็นเม็ดพืช ที่มีคุณค่าไปอยู่ที่ไหนก็เป็นคนที่มีประโยชน์ มีคุณูปการนะ ก็ คิดว่าวันนี้ พูดสิ่งนี้ให้ฟังในโอกาส วันเพ็ญเดือน3นะวันนี้เป็นวัน แล้วพุทธศาสนาทำไมถึงใช้วันเพ็ญคือวันที่พระจันทร์เต็มดวง มันหมายความว่า เรามีวิถีชีวิตตั้งแต่กลางวันเนี่ยก็สว่างไสวแม้กลางคืนที่มืดก็ยังมี แสงจันทร์เนี่ย ที่สว่างไสวตลอดคืน ก็เหมือนกับว่าจิตใจของเธอเมื่อมีสติปัญญาแล้วก็ ขอให้มันสว่างไสวตลอดนะตลอด กาลนะตลอดเวลาดังนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็ขอโอกาสนี้อวยพร ให้ท่านทั้งหลายนะ ได้ฟังแล้วเอาไปคิด คิดแล้วแล้วเอาไปทำเอาไปประพฤติปฏิบัติสิ่งใดดีสิ่งใดมีประโยชน์มีคุณมีค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เรียนหนังสือมาเป็นบัณฑิตนะ เป็นมหาบัณฑิตก็มีนะที่เนี้ย เกือบจะเป็นมหาบัณฑิตก็มี แต่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ามหาบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องมาถามตัวเอง นะแต่ว่าอยู่กับหลวงพ่อนี่ไม่มีบัณฑิตสักอย่าง ไม่มี certificate อะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็มีทิฏฐิไม่เหมือนเพื่อนก็คือกูนี่แหละจะรับรองความรู้ของกูเอง หมายว่า รับรองสิ่งที่เรารู้ด้วยใจของเราแล้วก็แสดงในสิ่งที่เรารู้ให้คนอื่นเห็นได้เข้าใจอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้แล้วก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่นี้จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีจิตใจมั่นคงแล้วก็ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการงานสิ่งใดที่ปรารถนาต้องการ หากอยู่ในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จจงทุกประการเทอญ
สาธุ